วันนี้ Amon พาเข้าป่านะจ้าไปดูต้นเกาลัดกัน นี่จ้ามาถึงแล้ว อู้เยอะแยะไปหมดเลยจ้ะอู้เยอะมากๆจ้ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่เยอะมากๆจ้า เยอะจริงๆ เหมือนเงาะไหมเพื่อนๆว่าเหมือนเงาะไหมคล้ายๆเงาะเนาะ ไม่ใช่เงาะนะคะเนี่ยเป็นเกาลัดค่ะ โอ้เยอะจริงๆเลยดูสิลมก็แรงๆจ้ะ ลมแรงจริงๆ อยู่ไม่ไกลจากบ้าน Amon จ้ะ Amon มาดูทุกอาทิตย์ค่ะ <laughs> ดูทุกอาทิตย์เมื่อไรมันจะสุกสักทีเนี่ยอาทิตย์นี้ Amon ก็มาอีกแล้วยังไม่สุกเลยจ้ะเนี่ย ยังไม่แก่เลยยังเขียวอยู่เลยจ้ะ ต้องรอ ต้องรออีกสัก สามอาทิตย์ Amon คิดว่าประมาณสามอาทิตย์มันก็จะแก่แล้วมันก็จะร่วงเต็มพื้นเลยจ้ะ เดี๋ยวมารอดูตอนที่ว่ามันร่วงเต็มพื้นนะเพื่อนๆอู้ยเก็บสนุกมากๆจ้ะ แต่ว่าเวลาเก็บก็ต้องระวังนะคะ ต้องใส่ถุงมือเก็บนะคะเพราะว่า มันหนามมันน่ะ แข็งมากๆค่ะมันไม่ได้อ่อนเหมือน เงาะนะจ๊ะมันแข็ง มันสามารถจะทิ่มเอามือเราเลือดออกเลยนะจ๊ะเก็บเวลาเก็บต้องระมัดระวังที่สุดเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ
นี่จ้ะนี่จ้ะ ร่วงเต็มเลยค่ะเสียดายมากๆค่ะ ร่วงเต็มเลยยังไม่แก่เลยแต่มันร่วงก่อนจ้ะ มันร่วงก่อนเนาะ น่าเสียดายมันยังไม่แก่เลยจ้ะ ร่วงก่อน อืม ร่วงเต็มเลยตรงนี้ อืม เต็มถนนหนทางเลยค่ะ ร่วงหมดเลยยังไม่แก่เลย
เดี๋ยว Amon พาเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะจ๊ะไปดูต้นเล็กๆกัน ว่าต้นเล็กๆมันจะ มีเยอะไหมไปดูฝั่งโน้นค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณสักหกโมงเย็นแล้วค่ะดูอากาศนะคะดูรอบๆรอบๆป่าสดชื่นมากๆจ้ะ เดี๋ยว Amon พาไปดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ อีกฝั่งโน้นมันจะมีเยอะไหมไปดูค่ะ ไปดูกันค่ะไปดูกันหลายๆต้น จะข้ามไปฝั่งโน้นจ้ะไปเดินไปค่ะเดินตาม Amon ไปเลยจ้ะ เดินไปเรื่อยๆจ้ะ มีเยอะจ้ะเพื่อนๆจ้า มีมีในป่านี่แหละในป่านี่แหละเดี๋ยวมอนพาเดินไป ไปเดินตามมอนไป ก็มีคนเดินอยู่ประปราย <laughs> คนเขาก็ มาเดินเหมือนกันเราก็มาเดินเหมือนกันนะจ๊ะ ดูบรรยากาศเลยค่ะดูเลยจ้ะ เดินไปฝั่งโน้นเลยจ้ะเพื่อนๆ ปรากฏว่าไม่มีก็กลับมาฝั่งเดิมจ้ะ ฝั่งนี้ต้นนี้มีเยอะกว่า นี่มาดูเลยจ้ะ เยอะจริงๆนี่ มีอยู่ต้นนี้แหละที่เยอะกว่าเขาจ้ะใกล้ๆบ้านคนเสียด้วย จองไว้แล้วจ้ะจองไว้แล้ว อีกสามอาทิตย์จะมาเก็บ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมาดูอีก คงยังไม่ร่วงหรอกจ้ะเพราะว่า Amon คิดว่ามัน นู่นแหละสามอาทิตย์นั่นแหละมันถึงจะร่วง ตอนนี้มันแก่จัดแล้วค่ะมันก็มีร่วงมานิดๆหน่อยๆ แต่ยังไม่เยอะจ้ะ นู่นแหละสักสามอาทิตย์ร่วงเต็มพื้นเลยจ้ะเก็บสนุกมากๆจ้ะ มาเก็บทุกปีเลยจ้ะ กินก็กินไม่ทันจ้ะ แต่ชอบเก็บค่ะ กินไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่ชอบเก็บไปสะสมจ้ะ สะสมไว้ ถ้าไว้นานๆไว้สักสองสามเดือนมันก็ จะไอเนี่ย มันก็จะลีบมันก็จะไม่อร่อยแต่บางคนก็เอาเก็บไปเอาไปแช่แข็งไว้จ้ะ แช่แข็งไว้เอาไปต้มก่อนนะคะต้มแล้วก็ เอาใส่ถุงเป็นกิโลเป็นกิโลเอาใส่ ช่องแข็งช่องฟิตไว้เอาไว้กินข้ามข้ามปีจ้ะ แต่ Amon คิดว่ามันไม่อร่อยกินสดๆเลยเก็บปีนี้กินปีนี้ ปีต่อไปก็เก็บใหม่ แต่ Amon เก็บไปทุกปีค่ะเก็บเยอะจ้ะ เก็บไปแบ่งเพื่อนๆจ้ะ ชอบเก็บจ้ะชอบมาเก็บ กินนะก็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 กินนะคะแต่ว่า มันก็เยอะเนาะกินไม่ไหวกินทุกวันมันก็ไม่ไหว มัน มันเก็บให้มันสนุกมากกว่าจ้ะ เยอะมากๆจ้ะเพื่อนๆจ้ะ
นี่จะจะพาเพื่อนๆมาดูต้นเกาลัดค่ะ เนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะคล้ายๆเงาะค่ะ ลมแรงนิดนึงเพื่อนๆว่าเหมือนเงาะไหมเนี่ย เพื่อนว่าเหมือนเงาะไหมคะเนี่ยจ้ะเนี่ยจ้ะ อันนี้เป็นต้นเกาลัดนะคะเนี่ยมันแตกแล้วค่ะนี่ดูค่ะ มันก็จะแตกมาแบบนี้นะจ๊ะเนี่ย แต่อันนี้มันเม็ดมันไม่แก่ค่ะมันแตกก่อน ฝนมันตกใส่มันเลยแตกก่อนมันเลย ยังไม่แก่เต็มที่จ้ะเนี่ยมันคล้ายๆเงาะเลยจ้ะเนี่ยแต่ระวังนะมันปักมือนะคะเนี่ย เนี่ยมันเหมือนเงาะเลยแต่อันนี้มันแข็งมากจ้ะ บาดมือได้ มันก็ร่วงเต็มเลยจ้ะมันยังไม่แก่แต่มันร่วงนี่จ้ะ ต้นใหญ่มากจ้ะ นี่ประมาณนี้นะคะต้นเกาลัด นี่ค่ะร่วงเต็มเลยจ้ะนี่ ร่วงเต็มพื้นเลยเนี่ยจ้ะ จ้ะดูจ้ะร่วงเต็มเลย มันคล้ายๆเงาะค่ะ นี่จ้ะ ร่วงเต็มเลย ยังไม่แก่เลยมันร่วงแล้วเสียดายจังเลย ฝนมันตกใส่มันก็เลยร่วงร่วงเต็มเลยจ้ะ เดี๋ยวมันถ่ายให้ดูนี่จ้ะ เนี่ยเป็นอย่างนี้ค่ะต้นเกาลัดเนี่ยเป็นอย่างนี้จ้ะ จ้ะเป็นอย่างนี้ค่ะเนี่ยต้นใหญ่มากๆจ้ะเนี่ยเป็นอย่างนี้จ้ะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่มากค่ะ จ้ะ ต้นสูงมากๆจ้ะเนี่ยต้นใหญ่และสูงมากๆจ้ะ อันนี้นี่ค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยมันยังไม่แก่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยมันยังไม่แก่ค่ะเนี่ย ยังไม่แก่มันแตกก่อนมันก็เลย ยังกินไม่ได้รีบไปเลยค่ะฝนตกใส่มันเลย เป็นอย่างนี้เลยนี่เห็นไหม นี่จ้ะ แบบนี้เลย โอ้เสียดายจังไม่น่าเลย ยังไม่แก่เลยเนาะ ยังไม่แก่เลยมันร่วงหมดแล้วอ่ะ โอ้เสียดายจังเนี่ยต้นใหญ่มากๆจ้ะเนี่ย แบบนี้ค่ะดกมาก นี่จ้ะ Amon ก็เลยเก็บมาได้แค่นี้ค่ะวันนี้เนี่ย ลูกใหญ่ไหมเนี่ยได้แค่นี้จ้ะ ได้ไม่เยอะ ได้นิดเดียวจ้ะเดี๋ยว วันหยุดจะไปหาเดินเก็บอีกพอดีมันใน มันไม่ค่อยเป็นลูกเยอะเพราะว่ามันฝนตกใส่แล้วมันก็รีบไปหมดเหมือนที่ Amon ถ่ายให้ดูตอนแรกเห็นไหม ดกมากๆแต่ว่ามันไม่เป็นลูกให้มันรีบเพราะว่ามันโดนฝนโดนลม อากาศมันไม่ค่อยดีแต่ก็เก็บได้มันมีลูกเล็กลูกใหญ่ค่ะ นี่ Amon ก็เก็บมาเนี่ยจ้ะ เนี่ยลูกขนาดนี้จ้ะเนี่ย อันนี้เก็บมาสดๆเลยจ้ะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ยยังไม่แก่ดีเลยเนี่ยยัง เนี่ย เดี๋ยวเนี่ยจะต้องเอาต้มไม่งั้นก็คั่วกินค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วเนี่ยไปเก็บวันละนิดวันละหน่อยค่ะ นี่จ้ะนี่ค่ะเกาลักเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะเกาลัก อืมจ้ะ
Amon เอาภาพสวยๆมาให้ชมนะคะเนี่ยค่ะเกาลักอยู่ไม่สูงค่ะ Amon เก็บถึงอยู่จ้ะอยู่ต่ำมากจ้ะนี่ไอ้ที่มันรีบๆจ้ะมันเป็นแบบนี้จ้ะรีบเสียดายมากๆจ้ะเนี่ยค่ะ ยังไม่แก่เลยมันรีบหมดแล้วจ้ะโอ้ยเสียดายมากฝนมันตกใส่ค่ะเนี่ยค่ะ อยู่ต่ำมากค่ะ เก็บสนุกเลยจ้ะขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ